อ่า ชื่นใจให้พ่อหอมด้วยได้ไหม
ไม่เดี๋ยว
<laughs> อันไหนหอมมามีด้วยได้ไหมครับ
ไม่ใช่
ไม่ได้ <laughs> เมื่อกี้ยังเข้ามาหอมอยู่เลย
น้ำพีหอม
น้องพี่หอมมามีไหมครับ
น้ำลายเต็มเลย น้ำพีเช็ดปากหน่อย
หอมมามีไหม โอ้ยหอมนานด้วยอ่ะ โอ
โอ้โห้
ยโอ้เปียกสุดๆ
เปียกอันนี้
บีโบไป
เขาหอมนานเลยนะ
หอมนานให้พ่อหอมอุ๊ย ให้พ่อหอมด้วยได้ไหม พ่อหอมด้วย อืมให้พ่อหอมด้วย อืม เช็ดปากก่อนไหมลูกก่อนจะไปหอมคนอื่น
<laughs> เปียกแฉะไปหมด
พี่ทีหอมหอมพ่อหน่อยได้ไหม
ดูไป
หอมพ่อหน่อย พี่ที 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 หอมพ่อหน่อย พี่ที พี่ทีหอมพ่อหน่อย
อ๋อ
อ่ะ จะไม่หอมพ่อหอมพ่อหน่อย
มามี
อ่ะ หอมพ่อหน่อย อ่ะ
โอ้ยพ่อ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 ต้องการยาถอนพิษพี่ทีไปช่วยหน่อยแล้ว
หอมพ่อหน่อยเร็ว อ่ะ อ่ามีพลังเล
โอ้โหแก้มแฉะเลย
ย
แล้วน้องพี่ล่ะ ไหนทำตาปิ๊งสิ ปิ๊ง
เขินเขิน
ปิ๊ง
เขินป่ะลูกเขิน ไหนเขินยังไงเขินไง
เขินเหรอ อย่างเราอะนะเขินเหรอ
ไหนหอม พี่ทีหอมน้องได้ไหมหอมน้องได้ไหม น้องหอมพี่ทีได้ไหม
อย่าให้เข้าใกล้กันเลยเดี๋ยวกัดกัน
ไหนหอมไง หอมกันอยากเห็นหน้าอยากเห็นจังเลย พี่ที หอมหอมน้องไหม หอมน้องหน่อยได้ไหม หอมน้องหน่อยได้ไหมพี่ทีหอมน้องได้ไหม หอมน้องได้ไหม นะหอมน้อง
อุ้ยปืนน่ารักจังเลย เย้ เอาไปโชว์พ่อสิไปโชว์พ่อสิปืนน้องพี่น่ารักจังเลยครับไหนไปโชว์พ่อสิ
โอ้น่ะ เฮ้ยต่อปืนสู้
น้องพี่มาหลบหลังมามีแล้ว
ปิ้ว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 
น้องพี่มาหลบแล้ว
ปิ้ว
น้องพี่หลบหลังมามีแล้วมาหลบหลังมามีแล้ว
อ้าว
หลบหลังมามีแล้ว ยิงสู้ยิงสู้มาหลบหลังมามีแล้วนะ ยิงสู้ไหมยิงสู้ไหมไม่สู้